ทำไมในความฝันเราพูดไม่ออกวิ่งไม่ไป และรู้สึกเหมือนถูกถ่วง ไขปริศนาทางจิตและสมอง พาเข้าสู่โลกของความฝัน ความฝันคืออะไร ความฝันคือภาพเสียง และเหตุการณ์ที่สมองสร้างขึ้นระหว่างที่เรานอนหลับ โดยเฉพาะในช่วงที่เรียกว่า เรม Sleep Rapid Eye Movement ซึ่งเป็นช่วงที่สมองตื่นตัวมากที่สุดในระหว่างหลับ ร่างกายเราหยุดนิ่งแต่สมองกลับเคลื่อนไหว สร้างเรื่องราวที่บางครั้งก็สมเหตุสมผล บางครั้งก็แปลกประหลาดเกินจะเข้าใจ สมองในช่วงฝันเท่ากับเครื่องฉายหนังที่ฉายจากความจำ บวกกับอารมณ์บวกกับ จินตนาการ ทำไมฝันแล้วพูดไม่ออกวิ่งไม่ไปเหมือนโดนถ่วง คำถาม ทำไมฝันว่าตะโกนสุดเสียงแต่ไม่มีเสียง ทำไมวิ่งเต็มแรงแต่เหมือนถูกดึงไว้ คำตอบมาจากกลไกปกป้องตัวเองของร่างกาย หนึ่ง ร่างกายถูกล็อกขณะฝัน ในช่วง เรม ร่างกายเราจะถูกระงับการเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้เราลุกขึ้นมาเดินเตะต่อย หรือวิ่งจริงๆตามความฝัน กล้ามเนื้อโดยเฉพาะลำตัวแขนขาจะหยุดการสั่งงานจากสมอง แต่สมองกลับยังคิดว่าเรากำลังเคลื่อนไหวอยู่ จึงเกิดความรู้สึกแรงต้าน หรือวิ่งไม่ไปในฝัน ฝันว่าหนีอะไรบางอย่างแต่รู้สึกตัวหนัก นั่นคือสัญญาณว่า ร่างกายกำลังปกป้องคุณจากอันตรายขณะนอน สอง เสียงพูดในฝันไม่ได้เชื่อมกับกล้ามเนื้อจริง ในฝันสมองอาจพยายามให้คุณตะโกนเรียกร้องให้หรือพูด แต่เพราะกล้ามเนื้อในลำคอริมฝีปาก เส้นเสียงถูกปิดสวิตช์ชั่วคราว จึงเกิดความรู้สึกว่าพูดไม่ออกพูดไม่ได้เสียงหาย สมองสั่งแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดในฝัน สาม ฝันที่ฝังด้วยอารมณ์ลบจะเพิ่มแรงต้าน ฝันที่เกี่ยวกับความกลัวความกังวลความเครียด มักทำให้เราฝันว่าหนีไม่รอดหรือโดนไล่ล่า สมองตีความว่าคุณไม่มีทางหนีได้ จึงแปลความรู้สึกนั้นออกมาเป็นภาพของ แรงต้าน การวิ่งไม่ไป การพูดไม่ได้ สมองเราไม่ใช้ตรรกะในฝัน แต่ใช้อารมณ์เป็นตัวขับเคลื่อน แล้วเราจะทำยังไงกับมันได้บ้าง หนึ่ง อย่าตกใจเมื่อฝันว่าพูดไม่ออก มันคือกลไกปกติไม่ใช่สัญญาณโรค ยิ่งเราพยายาม ฝืน ภายในฝันก็จะยิ่งเครียด หากคุณตื่นขึ้นมารู้สึกแน่นหน้าอกหนักตัว นั่นคืออาการ ผีอำ แค่ตั้งสติหายใจลึกๆแล้วจะหายไปเอง สอง ปรับคุณภาพการนอนจะช่วยลดฝันแปลก ฝันหลอนมักเกิดจาก ความเครียดสะสม นอนผิดเวลา สมองไม่ได้พักจริง นอนให้พอวางมือถือก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง จะช่วยให้สมองเข้าสู่โหมดหลับลึกได้ดีขึ้นฝันรบกวนน้อยลง สาม ใช้ความฝันเป็นกระจกสะท้อนจิตใจ ฝันที่เราวิ่งไม่ไปหนีไม่พ้นพูดไม่ออก มักสะท้อนความรู้สึกจริงที่คุณกดไว้ในชีวิตจริง เช่น กำลังรู้สึกว่าไม่มีอำนาจในที่ทำงาน กำลังเผชิญปัญหาแต่ไม่กล้าพูดกับใคร กำลังพยายามหนีบางอย่างในใจที่ยังไล่ตามไม่เลิก บางครั้งฝันที่อึดอัดเท่ากับสัญญาณเตือนว่า คุณต้องปลดปล่อยบางอย่างในชีวิตจริง สรุปท้ายบรรยาย ฝันที่พูดไม่ออกวิ่งไม่ไปไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือสมองที่ทำงานเกินในยามที่ร่างกายหยุดนิ่ง และบางครั้งมันคือเสียงของจิตใจที่พยายามบอกอะไรคุณอยู่ จงฟังความฝันไม่ใช่เพราะมันลึกลับ แต่เพราะบางทีมันพูดแทนหัวใจที่คุณยังไม่ได้ฟัง